ประกันอัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัยจากวิริยะประกันภัย ทรัพย์สินที่เอาประกันภัยประกอบไปด้วย หนึ่ง สิ่งปลูกสร้างไม่รวมฐานราก หมายถึงบ้านเดี่ยว บ้านทาวน์เฮาส์ บ้านแฝด ตึกแถวสำหรับอยู่อาศัย บ้านครึ่งตึกครึ่งไม้ และบ้านไม้ล้วน ยกเว้นบ้านห้องแถวไม้ สอง ทรัพย์สินภายในสิ่งปลูกสร้าง ได้แก่ เครื่องตกแต่งติดตั้งตรึงตรา เครื่องใช้ภายในบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน ประกันอัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัย ให้ความคุ้มครองดังนี้ ไฟไหม้ ฟ้าผ่า ภัยจากการระเบิด ภัยจากการเฉี่ยวหรือการชนของยานพาหนะ หรือสัตว์พาหนะ เช่น ช้าง ม้า วัว ควาย ภัยจากอากาศยาน หรือวัตถุที่ตกจากอากาศยาน ภัยเนื่องจากน้ำ ไม่รวมน้ำท่วม และกลุ่มภัยธรรมชาติ ได้แก่ ภัยจากลมพายุ ภัยจากแผ่นดินไหว ภัยจากลูกเห็บ และภัยจากน้ำท่วม โดยจะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนสำหรับกลุ่มภัยธรรมชาติตามความเสียหายที่แท้จริง ทุกภัยรวมกันไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อปี การขยายความคุ้มครอง ค่าเช่าที่อยู่อาศัยชั่วคราว กรณีสิ่งปลูกสร้างได้รับความเสียหาย จนเป็นผลให้ผู้เอาประกันภัยไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ ยกเว้นความเสียหายที่เป็นผลมาจากภัยธรรมชาติ นอกจากนี้เรายังมีประกันอัคคีภัยที่ให้ความคุ้มครองสำหรับสถานที่เอาประกันภัยที่ไม่ใช่เพื่อการอยู่อาศัย แต่ใช้ในการประกอบธุรกิจอื่นๆ เช่น ร้านค้า ร้านอาหาร สำนักงาน แฟลตหรือหอพัก และร้านกาแฟอีกด้วย ให้ความคุ้มครองดังนี้ ไฟไหม้ ฟ้าผ่า และแรงระเบิดแก๊ส ที่ใช้สำหรับทำแสงสว่าง หรือประโยชน์เพื่อการอยู่อาศัยเท่านั้น นอกจากนี้ยังให้ความคุ้มครองความเสียหาย เนื่องจากภัยเพิ่มพิเศษ ซึ่งท่านสามารถเลือกซื้อได้ตามความต้องการ หากท่านสนใจ สามารถติดต่อได้ที่ โทร หนึ่งห้าห้าเจ็ด หรือตัวแทนวิริยะประกันภัยได้ทั่วประเทศ หมดห่วงเรื่องอัคคีภัย ให้วิริยะประกันภัยดูแลคุณ